สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาจริงสั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 สอบด่วนกรณีตำรวจสภ.ป่าติ้วจังหวัดยโสธรที่ถูกเพจดังร้องเรียนนักเรียนม.5 ถูกตรวจใบขับขี่เรียกรับเงินพาไปข่มขืนหากมีมูลสั่งดำเนินคดีทางอาญาเด็ดขาดพร้อมสั่งตั้งคณะกรรมการวินัยร้ายแรงให้ออกราชการไว้ก่อนกำชับคุ้มครองผู้เสียหายให้เป็นธรรมทุกมิติ พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงจากกรณีเพจสายไหมต้องรอดโพสต์ข้อความนักเรียนหญิงม.5 ขับรถจักรยานยนต์ไปเรียนกับน้องถูกตำรวจเรียกตรวจพบไม่มีใบขับขี่ตำรวจเรียกเงิน 2,000 บาทน้องไม่มีเงินจ่ายจึงถูกพาไปข่มขืนข้างโรงพัก จากการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.ป่าติ้วจังหวัดยโสธร พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับทราบเรื่องแล้วได้สั่งการด่วนให้พลตำรวจโทฐากุล ณัฐธีศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพบมีมูลความจริงให้ดำเนินคดีอาญาเด็ดขาดตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงให้ออกจากราชการพร้อมขยายผลดำเนินการผู้เกี่ยวข้องทุกราย หากตรวจสอบทราบว่าผู้บังคับบัญชาเกี่ยวข้องให้ดำเนินการเอาผิดตามมาตรา 1212/2537 ด้วย ทางนี้ยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังตรงไปตรงมาทุกมิติไม่มีการช่วยเหลืออย่างแน่นอนพร้อมให้ความคุ้มครองดูแลผู้เสียหายพยานในคดีทุกมิติให้ความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้น